สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผมเพิ่มเติมคือพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเก็บมะม่วงครับผมนี่ มะม่วงแก้วครับผมนี่ มาผมมา เก็บมะม่วงกันนำกันครับผม เหลืองๆเลย ผมได้คุณ ทุบเนี่ยลงแล้ว โอ้นี่ เหลืองๆครับผม มะม่วงแก้วหอมๆเลยพี่น้องเด้อนี่ เมื่อวานในห้องเอาไปกินแล้วเนาะ เมื่อวานนี่เหลืองๆแซ่บๆหวานๆนะพี่น้อง ให้หน่อยนึงใช่ นี่พี่น้อง เหลืองๆเหลืองๆคุณนะ ถ้าจะพามาเบิ้งกันครับผมไป เอาพี่น้องครับผม น้ำม่วงครับ น้อง โอ้โห มันล้นเลยพี่น้องนี่มะม่วงนี่ ข้าขอเพิ่นแล้วล่ะ หนึ่งหน่วยหนึ่งสองหน่วยพี่น้องสามพุ่นนะ
สามสี่ผู้
ลงแล้วหน่วยหนึ่ง น้อง โอ้โห เหลืองๆเลย ปึ๊บปั๊บ ใส่หน่วยหนึ่งวะ นี่ น้อง ปั๊บนะ
โอ้อีกหน่อยหนึ่งเธอ ให้เพิ่ม
มาพี่น้องนี่ มะม่วงเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้เหลืองๆหอม หอมหอม ฮะในไหลนวลแล้วฮะ ใส่หน่อยหนึงใส่ ใช่ป่ะ
อืม
ลูกหนึ่ง เกือบตกมา อ้าว แม่สะเทือนหัวละ โอ้นุ่มเลย สองลูกสวยๆพี่น้องเหลืองๆ เดี๋ยวมาแรงสิเฮ็ด ไว้ปอกเก็บข้าวเหนียวเนาะ ไปเบิ่งทางพุ่นเด้อพี่น้อง เอายัง เห็นไหมพี่น้องอีกเรื่องหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยลูกนึงอ่ะ
เดี๋ยว
นี่มาแนมทางพี่
เก็บกัน
ฮะ
นี่ไม่เสียเลย ฮะ หายจ่อยไม่หมาคาบหรอเปล่า เอา มาพี่น้องพุ่นน่ะสองหน่วยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยหน่วยนึงสิ ปึ๊บ หนึ่งหนึ่งน้องหน่วยนึง เหลืองเลย สองโอ้ ผมลุ่มเลยเธอ โอ้นี่ม่วงไข่ มะม่วงแก้วไข่ ม่วงไข่เด้อพี่น้องนี่มันสิคือไข่เด้อพี่น้อง โอ้ย สองลูกเลยสองลูกเลย หอมเลยเธอ หอมพี่น้องดมดมดม หอมวะ เดี๋ยวน้องเลมอนโอ้ยนอนทำไมนอนอย่างนั้นนะ มันไม่ได้พาไม่แห้ง ไม่ได้อะไรพาลงทุ่งนามาให้ยังบ่ <laughs> เอามาเห็นเวียกตัวลูก นกอุ้มเหรอขาอ่อนเลย เดี๋ยวพี่น้องเนี่ย นี่ เอาไปเนี่ยเหลืองๆนี่ โอ้ย ไปถูกหัวหมา
นี่ข้างล่าง
ใช่ นี่เดี๋ยว นี่เด้อพี่น้องมะม่วงเฮาเนี่ยพี่น้อง มะม่วงแก้วเด้อกับมะม่วงแก้วไข่นี่ โอ้ยมันสวยๆเลย เขาเบิ่งข้างในเด้อพี่น้อง เต็มพี่น้อง มะม่วงดีพาเอาไปตำเด้อพี่น้องเด้อ ไป ลีโอบอกมาเลยมาเลยมาเลย มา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  มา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  โอเคเนาะคลิปนี้เนาะเธอเนาะ
จะไปอยู่ตรงนู้น
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเก็บมะม่วงนะครับผมนี่ มะม่วงแก้วกับมะม่วงแก้วไข่หอมๆนะพี่น้อง ถ้ามาคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ มามามาเร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็ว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  มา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  เร็วเร็วเร็ว ไป